อีก3ไม้ที่เหลือ
เหนียวกันจนไม้สุดท้ายยังไหลอยู่ยังไหลอยู่ช่อง 3 ช่อง 3ช่อง2โอ้ย
เอ้ย ไหลมาไหลมา แล้วตัวคูณมาแล้วนะ
big win big win
2,500 นะ คูณไป11
รวมยอดกันหน่อย 57,000 22หมุน
27,000 สวย
มันเป็น รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่าหัวเข่า หากสูงกว่าหัวเข่าควรได้รับคำแนะนำควรเรียกลูกเรียกหลานมานั่งดู เพราะคลิปนี้อาจทำให้ตื่นเต้นจนหัวใจวายซ้อเอกขอเตือนนะจ๊ะนะจ๊ะ มาแล้วมาแล้วจ้าซ้อเอ๋ชะนีอินดี้ V2 นะจ๊ะช่องความบันเทิงที่มีให้มากกว่าความสนุก ช่องที่เปลี่ยนความฮาเป็นการสร้างรายได้นะ วันนี้เราอยู่กับ DRG 888 นะจ๊ะ วันนี้นะ คอนเทนต์ของเราเราจะมาเล่น Power of Thor กับ Gates of Olympus นั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า 2 เกมนี้ซื้อ free spin เกมไหนคุ้มค่าที่สุด เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะ ขอไปที่ bet เท่าไหร่ดี เท่าไหร่ดี มีเงินทุนมา50,000นะ ขอ bet 200ไปเลยแล้วกัน ง่ายดี ไป เริ่มต้นจาก Gates of Olympus นั่นเองนะ นี่ scatter มาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเกมไหนจะคุ้มค่ากว่ากันนะ ไปกันเลย 15 หมุนนะจ๊ะ มาแล้วนะ มาแล้ว ไหลไปก่อน ไหลไปก่อน คูณให้หน่อยค่ะป๋า ป๋าค่ะ ขอตัวคูณหน่อย นั่นแหละ คูณไปก่อนนะ มีคูณ4เก็บไว้แล้ว มาอีกคูณ2แต่ยังไม่มีการจ่ายเกิดขึ้น10หมุนที่เหลือว่ายังไง มาคูณ5มารอแล้วนะ แล้วมีอยู่แล้วคูณ4โอ้80คูณ9จะน้อยไปเปล่า จะน้อยไปหรือเปล่า มาหน่อย มาหน่อย อีก7หมุนที่เหลือว่ายังไงจ๊ะ โอ้โห อย่านิ่ง อย่านิ่ง คุณลุงพาหน่อยจ้ะ พาให้หนูหน่อย ซื้อไป20,000นะ ไปไปไป4หมุนที่เหลือว่ายังไงม่วงมาขอสีเหลืองหน่อย ขอสีเหลืองหน่อย มาจ้าอีก3ไม้ที่เหลือ
Feel my power!
เอ้ย ไหลมาไหลมาแล้วตัวคูณมาแล้วนะ 2,500 นะ คูณไป 11
Sensational.
27,000 สวยๆรู้เรื่องนะรู้เรื่องนะ อ่ะตัวคูณมารออีกแล้วไหลไปก่อน บอกให้ไหลไปก่อนไหลไปก่อน มาจ้ามาจ้าอีก2หมุนที่เหลือ240แล้วไหลไปอีก ไม้สุดท้าย ยังจ่ายอยู่ มาเปี้ยงโอ้โห80คูณ17เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ
Charging. Celestial victory.
36,000นะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อกับ Power of Thor นะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเกมไหนจะจ่ายดีกว่ากัน โอเคค่ะทุกคน มาต่อกันที่ Power of Thor นั่นเองนะ เราวันนี้นะเรามาเล่นเปรียบเทียบกันนะระหว่างซื้อฟรีสปินกับ Gates of Olympus กับ Power of Thor อันไหนจ่ายมากกว่ากันนะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยที่เบส200นะจ๊ะซื้อไป 20,000 ปึ้ง มีให้ลุ้นก่อนนะมีให้ลุ้นก่อน scatter เขาไม่ได้วู่วามมานะจ๊ะ นำร่องไปก่อนนะ130 ไป
Prepare
โอ้โห
for glory!
ต้องเล่นแล้วแหละต้องเล่นแล้ว ต้องเล่นแล้วและเขาก็ให้ ต่อหน่อยดีกว่าต่อหน่อยดีกว่าไอ้มันต้องอย่างงี้ โอ้โหไม่เล่นไม่ได้แล้วนะมาแบบนี้ ถ้าตกล่องนี่ ระดับซอสอย่าง ไป
Power of
22 หมุนนะทุกคนลุ้นกันไปเลยยาวๆ ดูสิดูสิ มาก่อนแล้วนะ ไหลมาไหลมาค้อนโอ้ยโอ้โหเพิ่งจะคูณ2 <laughs> แล้วไม่ไหลด้วย <laughs> จะไข้ <laughs> โอ้มาทั้งที แล้วค้อนเขาก็ไม่ได้มาแบบจริงจังอะไรขนาดนั้นนะนานๆทีจะมา มันเป็นยังไงอาการ จ่ายอยู่ คูณไป ไอ้อีหนูช่อง3มาไหม ช่อง3มาไหม22หมุนนะจ๊ะลุ้นไปยาวๆเลย เอาดิเอาดิ ไปจ้ะไปจ้ะ16หมุนนะ เหลืออยู่16หมุนอ่ะวืดไปนะไม้นี้วืดไป ไม่หยองไม่หยองโอ้ยเคก็ไม่ยอมจ่าย ค้อนไปไหนอ่ะ ก้าวทั้งหน้าไป ช่องแรก โอ้โหวายอยู่ไกลเกิน ไหลมาไหลมาไหลเอาค้อนมาได้ไหม โอ้โหไม่เอาค้อนมาด้วย โอ้โหวายมาก็ไม่จ่าย เหนียวจัดเลยนะเหนียวจัดเลยนะวันนี้ เอาเจกับ9ไปกินก่อน12,000ซื้อไป 20,000นะได้มาแล้ว 12,000เกินครึ่งทางนะทุกคนเอาใจช่วยด้วยนะ เอาอย่าค้าง ใจคอไม่ค่อยดี ก้าวมา ช่อง3ว่าไง ไหลต่ออยู่ ไหลมาเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆ สวยงาม สวยงาม โอ้สุดจัด 21,000ไปได้ทุนคืนแล้วจะทำกำไรได้เท่าไหร่จะทำกำไรได้เท่าไหร่อีก7หมุนที่เหลือ โอ เค อารามอาราม ไปไปไป สวย ขอค้อนหน่อยได้ไหมโอ้โหคูณ16เข้าไปแล้วอ่ะ เอ้ยอยากได้ค้อน ปัดโท4หมุนที่เหลือโอ้โหค้อนแล้วค้อนมาตั้งแต่ไม้แรกอ่ะ คูณ1อ่ะแล้วไม่จ่ายด้วยนะ What ไปไหนหมด โอ้ยช่อง2ก็ไม่เข้าไม้สุดท้ายทุกคน โอ้ย เหนียวกันจนไม้สุดท้ายยังไหลอยู่ยังไหลอยู่ช่อง3ช่อง3ช่อง2โอ้ย big win big win รวมยอดกันหน่อย 57,000 22หมุน มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะ โอเคอ่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะระหว่าง Power of Thor กับ Gates of Olympus รู้เรื่องนะ Power of Thor เขาเจ๋งกว่านะลุงทอเขาจ่ายกว่าสำหรับใครนะที่สนใจอยากจะเข้าทำกำไรแบบนี้เล่นได้ที่ DRG 888 นั่นเองนะ เว็บที่มีเกมสล็อตแตกง่ายจ่ายจริงถอนไวไม่ต้องรอนานเว็บเดียวที่ตอบโจทย์ได้ครบวงจรเราแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างแล้วนะจ๊ะใครสนใจไปก็ได้เลยและใครที่ชื่นชอบความบ้าของซอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมเม้นต์มานะซอบวกแล้วหรือยังนั่นเองแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะวันนี้ซ้อเอ๋ชะนีอินดี้V2 ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะสวัสดีจ้า